สวัสดีนะครับ วันนี้เราจะมา integrate สูตร i8 นะครับ ไม่ใช่สูตร i3 คลิปที่ 8 นะครับ สูตร i3 เนี่ย integrate 1ส่วน v dv ได้ ln v บวก c นะครับ มันก็ต้องใช้สูตร differential สูตรอนุพันธ์ด้วยนะครับ ก็คือต้องใช้สูตร d15 sin u ได้เท่ากับ cos u du by dx นะครับ แต่เนี้ยผมจะให้ v เป็น 5 ลบ sin 3x นะครับ v เท่ากับ 5 ลบ sin 3x diff v diff v diff 5 ได้ 0 ลบค่าคงที่ก็เอามาใส่ไปเลยนะครับ เพราะไม่สามารถ diff ได้ diff sin 3x sin u ได้ cos u ได้ cos u 3x diff ไส้ u ได้ 3 3กำคูณกับ x กำลัง 1 ได้ 3 นะครับ dx dv มันจะได้เท่ากับลบ 3 cos 3x dx เราจะเห็นว่าอันนี้มีแค่ cos 3x dx ยังไม่เหมือนนะครับ ย้ายลบ 3 ไปฝั่ง dv เป็น dv ส่วน 3 dv ส่วนลบ 3 หรือ dv ที่คูณอยู่กับลบ 1ส่วน 3 นะครับ คูณอยู่ย้ายมาหาร cos 3x dx cos 3x dx cos 3x dx หน้าตาเหมือนกันแล้วนะครับ ก็ใช้ได้ มันก็คือ cos 3x dx ในที่นี้มันก็คือ dv ที่คูณอยู่กับลบ1ส่วน 3 ดังนั้นเราก็เอามา integrate ได้เลยนะครับ integrate 1ส่วน v เพราะว่าเราเอา v ไว้ด้านล่างก็จะเป็น 1 ส่วน v นะครับ 1 ส่วน v คูณอยู่กับลบ1ส่วน 3 dv ตบค่าคงที่ไปข้างหน้านะครับ มันจะเป็นลบ1ส่วน 3 integrate 1ส่วน v dv ค่าคงที่ก็ใส่ไปก่อนลบ1ส่วน 3 ที่คูณอยู่กับ 1 ส่วน v dv ได้ ln v บวก c ln absolute ใส่ v เข้าไป 5 ลบ sin 3x บวก c นะครับ อันนี้ก็เป็นอันเรียบร้อยนะครับ ก็คืออันนี้เรารู้เบื้องต้นก่อนนะครับ ในวิชาพวกวิศวะอะไรพวกนี้เขาใช้เครื่องคิดเลขนะครับ แต่ว่าเราควรรู้เบื้องต้นก่อนว่าที่มาที่ไปมันยังไงนะครับ เพราะว่าพอเราไปเรียนวิศวะปุ๊บ เราใส่ฟังก์ชันไปมันก็ออกมาเป็นคำตอบแล้วนะครับ แต่ว่าถ้าเราไม่รู้ที่มาที่ไปเราก็จะไม่สามารถที่จะอธิบายได้ประมาณนี้นะครับ